แม้ว่าคลิปที่ผ่านมานะฮะยอดวิวมันจะน้อยมากๆเลยแต่ผมก็จะทำต่อฮะทำไมอ่ะเอาเป็นว่ายินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่การจัดอันดับหนัง Scary Movie ทั้ง 5 ภาคสุดยอดแฟรนไชส์ล้อเลียนหนังสยองขวัญที่ทำให้ภาพจำหลายคนเปลี่ยนไปตลอดกาลและก็อยู่คู่คอหนังมาอย่างยาวนานกว่า 23 ปี ปีหน้าก็ 24 ปีต่อไป 25 26 27 28 และถ้าคุณสงสัยว่าทำไมมันยังไม่มีภาคต่อสักทีก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะฮะรับรองว่าเห็นเหตุผลแบบเป็นตัวเลขเลยและหากชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งทิ้งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางกระทืบหนังแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ เรามาเริ่มกันที่5อันดับ Scary Movie ที่ทำเงินน้อยที่สุดไปหามากที่สุดกันก่อนเลยฮะ อันดับที่ 5 และภาคที่ทำรายได้น้อยที่สุดในแฟรนไชส์นะฮะไม่ต้องสืบเลยซึ่งนั่นก็คือภาคที่ 5 ในปี 2013 ครับผม ตัวหนังในภาคนี้นะครับผมใช้ต้นทุนไป 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ไปทั้งหมด 78.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับซึ่งคิดเป็นกำไรก็ 58 ล้านนะฮะแต่ถึงจะได้มาตั้ง 58 ล้าน แต่นี่คือน้อยที่สุดในแฟรนไชส์ Scary Movie ฮะอยากรู้แล้วเสียอันดับหนึ่งได้เท่าไหร่ไปดูกันต่อเลย อันดับที่ 4 Scary Movie ภาคที่ 2 ในปี 2001 ครับผม ซึ่งหนังในภาคนี้นะครับผมใช้ต้นทุนไป 45 ล้านฮะดอลลาร์สหรัฐเด้อและทำรายได้ไปทั้งหมด 141.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เรียกได้ว่าเยอะโคตรๆนะฮะ แล้วก็คิดเป็นกำไรเนี่ยได้ตั้ง 96 ล้านเนี่ย เป็นไงฮะตอนนี้อันดับ 5 ดูน้อยไปเลยใช่ไหม แต่นี่นะมันแค่อันดับ 4 เท่านั้น เดี๋ยวเจออันดับต่อไปรับรองว่าอึ้งแน่นอน ไป อันดับที่ 3 อันดับที่ 3 ของเรากับผมได้แก่ Scary Movie ภาค 4 ในปี 2006 นั่นเองครับ ขยับขึ้นมาสู่กำไรหลักร้อยล้านกันมั่งนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าภาคนี้เนี่ยเป็นตำนานอยู่ฮะ ผมดูซ้ำบ่อยมากๆเลย กับต้นทุนเพียงแค่ 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ แต่ทำรายได้ไปถึง 178.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับผม คิดเป็นกำไรก็ 138 ล้านฮะ และก็ไม่ต้องสงสัยครับผมว่าทำไมหนังมันยังไม่มีภาคต่อเขาภาค 5 มันได้แค่นั้นนะเกือบขาดทุนนะเดี๋ยวอันดับต่อไปบอกเลยว่าเยอะกว่านี้อีกฮะ Let's go อันดับที่ 2 และอันดับที่ 2 ของเราครับผมก็คือ Scary Movie ภาคที่ 3 ในปี 2003 ต้นทุนนะครับผมหนังภาคนี้ใช้ไป 48 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ และทำรายได้ไปทั้งหมด 220.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับผมเยอะโคตรๆเลยนะถ้าเทียบกับต้นทุนเนี่ยซึ่งคิดเป็นกำไรนะครับผมก็ได้ไป 172 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่แค่หนังล้อเลียนนั้นเนี่ยจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไปเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะแต่ก็ต้องย้ำกันอีกทีครับผมว่านี่แค่อันดับที่ 2 อันดับที่ 1 เนี่ยบอกเลยว่าเยอะโคตรๆไปดูกันต่อเลยไหมไป อันดับที่ 1 และแน่นอนครับผมอันดับที่ 1 ของเราฮะ จะเป็นภาคไหนไปไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าไม่มีภาคนี้มันก็ไม่มีอีก 4 ภาคที่เหลือฮะ กับ Scary Movie ภาคที่ 1 ในปี 2000 ฮะ ซึ่งตัวหนังภาคนี้นะครับใช้ทุนสร้างเพียงแค่ 19 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองน้อยมาก แต่กลับทำรายได้ไปมากถึง 278 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นกำไรก็ 259 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับผม ย้ำอีกทีนะฮะว่าต้นทุนแค่ 19 ล้าน แต่ทำรายได้แบบมหาศาลนะส่วนใครชอบอะไรในภาคนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะฮะ มาตอนกับ 5 อันดับ Scary Movie ที่ได้คะแนนวิจารณ์น้อยที่สุดไปหามากที่สุดกันครับ อันดับที่ 5 อันดับที่ 5 ของเราครับผมภาคที่ห่วยที่สุดได้แก่ Scary Movie ภาคที่ 5 ครับผม ทุกสำนักให้คะแนนต่ำเท่ากันหมดเลยนะ IMDb เนี่ยให้ไปที่ 3.5 เต็ม 10 ฮะ ส่วนฝั่ง Rotten Tomato เนี่ยฝั่งนักวิจารณ์นะฮะให้อยู่ที่ 4%เต็มร้อยนะ โคตรน้อยเลย ส่วนฝั่งคนดูเนี่ยรวมกันแล้วก็ได้อยู่ที่ 38%นะ ก็น้อยอยู่ดีอ่ะ ส่วนฝั่ง Metacritic นะครับผมก็ให้อยู่ที่ 11 คะแนนเต็มร้อยของฝั่งนักวิจารณ์ ส่วนฝั่งคนดูนะฮะรวมกันแล้วได้อยู่ที่ 2.9 เต็ม 10 เอาเป็นว่าเราไปต่อเลยดีกว่าไป อันดับที่ 4 อันดับที่ 4 ของเราก็ผมฝั่ง IMDb นะฮะให้ภาคที่ 4 คะแนนก็ถือว่าไม่แย่ฮะได้ไปที่ 5.1 เต็ม 10 ส่วนฝั่ง Rotten Tomato เนี่ยให้ภาค 2 ฮะฝั่งนักวิจารณ์ให้ไป 14%เต็มร้อยส่วนฝั่งคนดูเนี่ยรวมกันแล้วได้ 52%ก็ถือว่าเยอะขึ้นมาหน่อย ฝั่ง Metacritic ครับผมให้ภาคที่ 2 เช่นเดียวกัน ฝั่งนักวิจารณ์นะครับผมรวมคะแนนกันแล้วได้ 29 เต็มร้อยส่วนฝั่งคนดูรวมกันแล้วได้ 5.6 เต็ม 10 ไปต่อกับอันดับต่อไปของเรากันเลยไป อันดับที่ 3 อันดับที่ 3 ของเราฮะสลับกับอันดับเมื่อกี้เลย IMDb เนี่ยให้ภาค 2 ฮะคะแนนก็จัดไปที่ 5.3 เต็ม 10 ถือว่าเยอะขึ้นมานิดนึง 0.2 คะแนน ส่วนฝั่ง Rotten Tomato นะฮะให้ภาค 4 Metacritic ก็ให้ภาค 4 ฮะฝั่ง Rotten Tomato นะครับผมนักวิจารณ์เนี่ยให้ไปถึง 34%เต็มร้อยก็น้อยอยู่ดี ส่วนฝั่งคนดูนะฮะรวมกันแล้วได้ 51%ก็ถือว่าน้อยกว่าเมื่อกี้นิดนึง 1%ส่วนฝั่ง Metacritic นะครับผมนักวิจารณ์เนี่ยรวมกันแล้วได้ 40 คะแนนเต็มร้อยถือว่าเยอะขึ้นมาหน่อย ส่วนฝั่งคนดูเนี่ยรวมกันแล้วได้เท่าเมื่อกี้เลย 5.6 เต็ม 10 ก็ถือว่าดี ไปต่อกับอันดับต่อไปของเรากันเลยไป อันดับที่ 2 อันดับที่ 2 ฮะ IMDb และก็ Rotten Tomato ของเราเนี่ยให้ภาค 3 เหมือนกันเลย IMDb นะฮะให้คะแนนอยู่ที่ 5.5 เต็ม 10 เยอะขึ้นมา 0.2 ก็โอเค ก็เท่าเดิมนะส่วนฝั่ง Rotten Tomato นะฮะนักวิจารณ์เนี่ยให้ไป 35%เต็มร้อยก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดี ส่วนฝั่งคนดูเนี่ยรวมกันแล้วได้ 54%เต็มร้อยก็ถือว่ามากขึ้นมาหน่อย ส่วนฝั่ง Metacritic ก็ผมให้ภาคที่ 1 ฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยรวมกันแล้วได้ 48 คะแนนเต็มร้อยฮะส่วนฝั่งคนดูเนี่ยรวมกันแล้วได้ 3.7 เต็ม 10 ถึงจะเป็นอันดับ 2 แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะนะก็หนังแนวนี้นะผมว่าเราไปต่อกันเลยดีกว่าปะ อันดับที่ 1 อันดับที่ 1 ของเราไม่น่าเชื่อฮะสองสำนักนี้ให้เหมือนกันอีกแล้ว IMDb 6.3 กับภาคที่ 1 Rotten Tomato ให้ภาค 1 เช่นกัน ฝั่งนักวิจารณ์เขาน่าจะชอบใจ ให้คะแนนไปถึง 51%ส่วนฝั่งคนดูเนี่ยอาจจะให้น้อยหน่อย รวมกันแล้วได้แค่ 43%ส่วนฝั่ง Metacritic กับผมให้ภาค 3 ฮะ ไม่เหมือนชาวบ้านอีกแล้ว ฝั่งนักวิจารณ์ให้ไป 49 ฮะ ก็ถือว่าเยอะอยู่แหละ เยอะกว่าเมื่อกี้ 1 คะแนน ส่วนฝั่งคนดูเนี่ยรวมกันแล้วได้เยอะอยู่ฮะ 6.4 คะแนน ถือว่าเยอะที่สุดเลย ใครดูแล้วชอบภาคไหนก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะฮะ มาตอนกับ 5 อันดับสุดท้ายของเรากับ 5 อันดับฉากฮาสุดมีมในดวงใจ จาก Scary Movie ทั้ง 5 ภาค จริงๆ ก็อาจจะไม่ได้มีทุกภาคกันแหละ จะมีฉากไหนบ้าง ไปดูกันเลย อันดับที่ 5 ฉากกัญชาล้างแค้นครับผมฉากนี้โอ้โห ใครพูดถึงหนังเรื่องนี้ก็ต้องพูดถึงฉากนี้กันนะ แล้วก็แชร์กันเป็นไวรัลเต็ม Facebook ไปหมดเลย ซึ่งฉากนี้ก็อยู่ใน Scary Movie ภาคที่ 2 นะฮะเผื่อใครจะไปตามหาดูภาคเต็มก็ไปดูต่อกันเองได้เลยนะฮะ
Help, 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 help. Take it to the head. Take it to the head.
You take it like a bitch.
อันดับที่ 4 อันดับที่ 4 ของเราครับผมกับฉากไวอากราในภาคที่ 4 ฮะ ซึ่งเป็นฉากที่แบบโอ้โห ผมเปิดให้เพื่อนดูซ้ำโคตรบ่อยเลย ซึ่งก็เป็นฉากที่น่าจดจำมากๆในภาคที่ 4 นะครับผมคือพระเอกกินยาผิดขวดแล้วก็นั่นแหละ โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยไปดูกันเอาเองแล้วกันนะผมในภาค 4 นะ ไปดูกัน
I guess I've always had a knack for being able to tell people around me.
อันดับที่ 3 อันดับที่ 3 ของเรากับผมก็ยังอยู่ในภาค 4ครับผมกับฉาก Let the Game Begin หรือว่าฉากเปิดหนังนั่นเอง ซึ่งเป็นฉากที่ล้อเลียนกับดักของซอนะฮะ จะภาคไทยหรือซับไทยก็ฮาเหมือนกันหมดนะฮะฮากันทั่วโลกเลย เอาเป็นว่าไม่ spoil แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเปิดภาค 4 มาคือเห็นฉากนี้เลย อันดับที่ 2 อันดับที่ 2 ของเราครับผมกับฉากเอเลี่ยนในภาคที่ 3 ครับผม เป็นฉากจำแล้วก็ฉากในตำนานที่ทั้งไทยทั้งเทศเนี่ยต้องจดจำกันนะฮะ แต่จะจดจำในมุกอะไรเรื่องอะไรก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมใน Scary Movie ภาคที่ 3 ครับ อันดับที่ 1 และอันดับที่ 1 ของเราก็ผมไม่ต้องสืบเลยว่าฉากไหนเพราะว่ามันขาดได้แค่ฉากเดียว ซึ่งนั่นก็คือฉากนี้ฮะ ใช่แล้วฮะฉากนั้นก็คือฉาก What's Up นั่นเองครับ จาก Scary Movie ภาคที่ 1 เป็นหนึ่งในฉากดังแล้วก็ฉากจำของโลกภาพยนตร์ล้อเลียนนะครับผมที่เป็นตำนานมากๆเลย จนทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีคนเอามาพูดถึงเอามาเล่นเอาคลิปมาลงกันอยู่นะ และยอดวิวก็แบบเยอะมากๆด้วย ซึ่งนั่นหมายความว่ายังมีคนกลับมาดูฉากนี้ซ้ำในทุกๆ ปีทุกๆ เดือนทุกๆวันฮะและมันก็ได้กลายเป็นมีมในกิฟใน Facebook โอ้โหต่างๆ นานามากมายแชร์ส่งกันในแชทเยอะแยะแต่ที่หนักที่สุดเลยก็คือเจ้าซีนนี้มันคือซีนที่ลบภาพจำของ Ghostface หรือว่าเจ้าตัวละครหลักฆาตกรใน Scream ของเราเนี่ยไปตลอดกาลเลยฮะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะถ้าหากว่าเด็กยุคใหม่ดู Scream แล้วอาจจะแบบว่ามีติดขำนิดนึงอ่ะก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ใน Scary Movie ภาคที่ 1 หรือว่าไปเปิดดู YouTube ก็ได้ฮะ
What's up?
ก็จบกันไปนะครับผมสำหรับการจัดอันดับ Scary Movie ใครชอบฉากไหน ใครชอบภาคไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละกันนะฮะ และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้หรือว่าถูกใจก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับกระทืบหนังด้วยละกันนะครับ คลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันไว้แล้วกลับมาเจอกันใหม่กับผมดีเจกราฟเช่นเคยในช่องกระทืบหนังนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี see you again ครับ bye.